ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวันช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ติดต่อมาที่โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้า หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทุลักทุเลนิดนึงนะครับหาขาตั้งกล้องไม่เจอไม่รู้ว่าขาตั้งกล้องหายไปไหนนะครับวันนี้ผมพามาดูสมุนไพรตัวหนึ่งที่เคยถ่ายไปแล้วเมื่อสองปีที่แล้วนะครับวันนี้จะทั้งมาถ่ายแล้วก็มาเก็บนะครับใครที่เป็นโรคริดสีดวงหรือว่าเกี่ยวกับฝีกับแผลต่างๆไม่หายสักทีนะครับแล้วก็โรคมะเร็งต่างๆเดี๋ยววันนี้เราจะพามาเก็บสมุนไพรตัวหนึ่งชื่อเหงือกปลาหมอนานะครับไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับอันนี้คือต้นเหงือกปลาหมอนานะครับหรือบางที่ก็เรียกว่าหญ้าตะไบเหล็กนะครับหญ้าผงตะไบเหล็กหรือว่าแท่งเหล็กแท่งตะไบนะครับเขาดูตัวนี้เขาก็เลยเรียกว่าแท่งตะไบเหล็กนะครับแต่จริงๆแล้วเขาคือเหงือกปลาหมอนานะครับดูสังเกตที่ใบนะครับใบทุกอย่างเหมือนเหงือกปลาหมอเลยคุณผู้ชมอันนี้คือภาพซูมใกล้ๆเลยนะครับเหงือกปลาหมอนานะครับคุณผู้ชมไปเข้ายาสมุนไพรหลายตัวมากเลยทั้งใช้เป็นยาภายนอกและยาภายในนะครับเหงือกปลาหมอนาคุณผู้ชมถ้าคนที่เป็นโรคริดสีดวงนะครับให้ใช้ทั้งห้าของเขานะครับคุณผู้ชมเอาไปตำพอกได้เลยนะครับพอกบริเวณริดสีดวงที่มันงอกออกมานะครับหรือว่าใครที่เป็นฝีเป็นแผลต่างๆนะครับก็สามารถใช้เหงือกปลาหมอนาเอาไปตำพอกได้เลยนะครับตัวนี้แก้ฝีได้เป็นอย่างดีครับผมหรือผู้หญิงที่มีประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับหรือประจำเดือนแห้งเนาะคุณผู้ชมเนาะสามารถใช้เหงือกปลาหมอนานะครับทั้งห้าเอาไปปั้นเป็นลูกกลอนผสมกับน้ำผึ้งนะครับมากินได้เลยตัวนี้จะช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกตินะครับแล้วก็ขับเลือดเสียล้างเลือดเสียช่วยให้มดลูกที่เป็นแผลเป็นอะไรอย่างนี้แห้งลงนะครับแผลหายดีขึ้นหรือคนที่เป็นแผลเป็นบาดแผลนะครับสามารถเอาไปตำพอกได้เลยนะครับเป็นแผลเป็นฝีใช้เหงือกปลาหมอมาทั้งห้าไม่ว่าจะเป็นใบเป็นดอกเป็นเถาหรือว่าเป็นรากของเขานะครับเอาไปตำพอกได้เลยตัวนี้ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นนะครับดูคุณผู้ชมมีแต่ต้นเหงือกปลาหมอนาทั้งนั้นเลยมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับผมไปหาดูที่อื่นแล้วไม่มีครับคุณผู้ชมมีเฉพาะบริเวณนี้ดูครับ สวยไหม ต้นเล็กๆของเขาสังเกตดูดีๆนะครับเวลาเราไปตามริมหนองริมน้ำถ้าเจอแบบนี้นะครับสังเกตดูที่ใบแล้วก็ดูที่ดอกดีๆก็คือเหงือกปลาหมอนานะครับ และในตำราไทยหลายๆตัวเลยนะครับคุณผู้ชมใช้เหงือกปลาหมอนานะครับในการเอาไปเข้ายาหรือจะเป็นยาแก้มะเร็งก็มีนะครับมะเร็งต่างๆเอาไปใช้ได้นะคุณผู้ชมนะถ้าคนเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นมะเร็งชนิดไหนนะครับสามารถเอาเหงือกปลาหมอนาทั้งห้านะครับส่วนละเท่าๆกันผสมรวมกับพริกไทยแล้วก็ดีปลีนะครับตัวนี้สามารถเอามาตำกินทำเป็นลูกกลอนกินได้เลยนะครับหรือถ้าใครกินยากหน่อยก็ผสมน้ำผึ้งได้เลยหรือจะทำเป็นยาแคปซูลก็ได้ปัจจุบันมีการเอาเหงือกปลาหมอนานะครับเอาไปทำเป็นชาด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาเก็บเอาพอประมาณเนาะเอาไปทำเป็นชานะครับชาเหงือกปลาหมอนาช่วยล้างพิษแก้พิษได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นพิษจากสารเคมีพิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับหรือว่าพิษงูพิษงูก็ง่ายๆเลยนะครับเอาเหงือกปลาหมอนาทั้งห้าไปตำพอกบริเวณที่โดนงูกัดนะครับตัวนี้จะช่วยดูดพิษแล้วก็แก้แผลพิษงูได้เป็นอย่างดีครับเดี๋ยวพิธีเก็บก็ง่ายๆเลยครับเนี่ยเราก็เก็บอย่างนี้เลย เก็บไปได้เลยนะครับหรือจะเก็บตัวที่ไม่มีดอกก็ได้เป็นใบอ่อนๆไปทำเป็นชาครับผมเห็นวัชพืชเล็กๆแบบนี้นะสมุนไพรนะครับมันไม่ใช่วัชพืชนะคุณผู้ชมนะอันนี้คือเหงือกปลาหมอนา ยาดีอย่างดีเลยหรือท่านใดอยากได้ต้นพันธุ์นะครับหรือว่าอยากได้เหงือกปลาหมอนาเอาไปทำเป็นชาดื่มก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับอยู่บริเวณนี้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมพาเดินดูก่อนเนาะท้ายคลิปเราเราค่อยมาเก็บกันดีกว่าในตำราไทยมีเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมนะเกี่ยวกับสรรพคุณของเหงือกปลาหมอนาในการเอาไปใช้ที่ผมพูดมาก็ยังไม่หมดนะครับยังเล่าสรรพคุณไม่หมดนะแต่วันนี้เราเอาแค่คร่าวๆดีกว่าอยากให้รู้ว่านี่มันคือต้นเหงือกปลาหมอนาครับวิธีเก็บก็เก็บแล้วเอาไปล้างน้ำแล้วก็ไปตากแห้งนะครับไปล้างน้ำเอาไปตากแห้งได้เลยหรือถ้าใครจะเอาไปปลูกนะครับสังเกตบริเวณเขามันก็จะมีรากอยู่ด้วยเราก็ไปปลูกได้เลยครับปลูกใส่กระถางก็ได้ปลูกไว้ประดับดูสวยๆก็ได้ครับจะได้รู้ว่าอันนี้มันเป็นยานะครับไปเข้ายากับมะเร็งก็ง่ายๆเลยนะครับเหงือกปลาหมอทั้งห้าผสมกับพริกไทยแล้วก็ดีปลีนะครับปั้นเป็นยาลูกกลอนกินได้เลยหรือว่าผู้หญิงที่ประจำเดือนมาไม่ปกติหรือมีอาการซูบผอมแห้งเนื่องจากเกิดอาการจากประจำเดือนหรือเลือดคั่งเลือดเสียในร่างกายนะครับก็ใช้เหงือกปลาหมอนาทั้งห้านี่แหละครับเอาไปผสมกับน้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกลอนกินนะครับแต่ปัจจุบันมีการทำให้มันง่ายขึ้นคือก็เอามาทำเป็นชานะครับท่านใดอยากได้ไปปลูกนะครับอยากได้ชาเหงือกปลาหมอนาก็ติดต่อมาได้ครับผมเดี๋ยวผมเก็บให้นะถึงมันจะอยู่ตามพื้นอย่างนี้ก็ตามนะครับคุณผู้ชมพื้นพวกนี้เป็นพื้นดินธรรมชาติเลยนะครับไม่มีสารเคมีไม่มีการฆ่าหญ้าใดๆเราก็เก็บไปใช้ได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเหงือกปลาหมอนาของเรานะครับวันนี้ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามาก็ต้องถ่ายในระยะใกล้แบบนี้แหละครับก็เป็นว่านะครับฝากไว้ด้วยนะครับสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับกับเหงือกปลาหมอนาสวยๆของเราครับสวัสดีครับ